เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 27 กันยายน ณ บริเวณลานชั้น 1 สถานีรถไฟขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฉลอง 60 ปี จัดมหกรรม KKU CSV มหาวิทยาลัยขอนแก่นบริการชุมชนครั้งที่ 3 ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากในปีนี้มีหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก มาร่วมจัดกิจกรรมถึง 32 หน่วยงาน เปิดให้บริการตั้งแต่ 9:30 น. ถึง 15 นาฬิกา ประชาชนจะได้รับบริการทั้งสิ้น 4 ด้าน ได้แก่ บริการด้านสุขภาพ บริการด้านส่งเสริมอาชีพ บริการด้านการให้ความรู้และการศึกษา และบริการด้านการดูแลสัตว์เลี้ยงและอื่น ๆ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยอาจารย์ณัฐสมล ธนกุลรังสฤษดิ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษกล่าวรายงาน ในการนี้มีคณะผู้บริหารและหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมเปิดงานในครั้งนี้
การให้บริการประชาชนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้นะครับ เราก็จัดเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันนะครับ ซึ่งปีนี้ก็มีหน่วยงานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและภาคีเครือข่ายได้มาร่วมให้บริการประชาชนเนี่ยมากกว่าทุกปีนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เราจัด เฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ การให้บริการนี้ก็มีใน ครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องความรู้ทางด้านกฎหมาย เรื่องการให้บริการ ทางด้านวิชาการต่างๆ มากมาย ซึ่งในปีนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมงานจำนวนมากนะครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ ขอขอบคุณแล้วก็หวังว่าการจัดงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในคราวนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และหากท่านมีคำติชมอย่างไรก็ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะนำไปปรับปรุงในปีต่อๆไป เราก็จะพยายาม ให้บริการประชาชน ให้ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เรามี นโยบายมีอุดมการณ์ที่จะให้ บริการพี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนเรามีสุขภาพที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วมีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีครับ ขอบคุณครับ